Market Conduct การให้บริการลูกค้าอย่างเป็นธรรม
สวัสดีครับ สนใจผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารเสนอขาย ซึ่งออกมาใหม่ไหมครับ สวัสดีครับ สนใจผลิตภัณฑ์ของธนาคารตัวไหนดีครับ มีเงินฝาก มีกองทุน และมีประกันชีวิตของบริษัท น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับ สนใจผลิตภัณฑ์ไหนครับคุณลูกค้า เลือกผลิตภัณฑ์ได้เลยครับลูกค้า ซื้อกับผมนะครับคุณป้า พอดีผมกำลังจะปิดยอดขายภายในวันนี้ หรือคุณป้าซื้อผลิตภัณฑ์กับผมด้วยยอดประมาณ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นเองครับ แล้วคุณป้าอยากได้ของขวัญอะไรสักชิ้น ผมจัดให้ได้ภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ
ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ เพราะการเสนอขายผลิตภัณฑ์จะต้องไม่ชักจูง กระตุ้น เร่งรัดด้วยวิธีเหล่านี้ การเสนอขายจะต้องคำนึงถึงคุณสมบัติและข้อมูลของลูกค้าแต่ละราย และพิจารณาปัจจัยอื่นเพิ่มเติม เช่น อายุ ประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงิน เป้าหมาย และข้อจำกัดต่างๆด้วยนะคะ รวมทั้งกรณีนี้ ลูกค้าเป็นกลุ่มเปราะบาง อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป พนักงานจะต้องเรียกหัวหน้างาน หรือผู้จัดการสาขาเข้ามาร่วมฟังการเสนอขายพร้อมๆกัน มีการอธิบายข้อมูลผลิตภัณฑ์อย่างช้าๆ ชัดๆ ให้มั่นใจว่าลูกค้ามีความเข้าใจข้อมูลและเงื่อนไขอย่างชัดเจน